ใจเอสวัสดีครับ เราได้เจอไหมครับโคราชตัวจริงครั้งแรกแล้วนะครับ แม่เอาข้าวมาให้นะครับ แม่เอาอะไรมาให้เนี่ย อู้พิซซ่า แม่เป็นคนที่ ทักผมมาตั้งแต่สมัยผมมาอยู่สาวน้อยแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ แรกๆเลยแต่ว่าผมไม่เคยตอบแม่เลย เพราะว่าข้อความมันไปอยู่ในข้อความสแปมนะครับ แล้วผมไปเปิดเจอแล้วผมก็เลยตอบแก แกก็เลย หลังจากนั้นแกก็โอนมาอะไรให้ตลอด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 เลย โดยที่แก ไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะครับ ว่าแกคือใคร แค่เขียนว่าแค่ว่าแม่ฮักโคราชนะครับ ซึ่งแก support ผมมา โดยตลอดเลย ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแกก็จะแบบ ให้ตลอด ดีใจมาก ดีใจกับผมอยู่ใช่ไหม ผมดีใจมากผมเจอแกครั้งแรกแล้ว เพราะหนูน่ารักจริงหรือเปล่า เพิ่งเคยเจอแกครั้งแรกเลยมาเล่นโคราชครั้งไหนแกไม่เคยแกไม่ได้มาดูเลย มีครั้งนี้ที่แกแบบให้ลูกแกพามา ให้ลูกหรือให้คนขับรถแกเนี่ยนะครับ <laughs> เอาจริงๆเดี๋ยว ซึ่งแฮงอ้วนแฮงกินพิซซ่า <coughs> แล้วดูแก้ม โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะ แล้วซึ่งในบ้านเฮามีแต่คนอยาก ซึ่งในบ้านเฮามีแต่คนอยากแบบ อยากเจอแกนะครับ อยากรู้จัก เขาก็ตามสืบกัน ใครจะมาหาก็ซื้อเจ้านางมาหานะครับ แม่สายใจหนูค้นพบแป้งที่แบบ แป้ง feel เดียวกันกับบูเต้แต่ว่าคือไม่ได้เหลืองขนาดบูเต้ไม่ได้หนาเหมือนบูเต้ไม่ได้เป็นฝุ่นเหมือนบูเต้แต่ว่าระดับความปกปิดแล้วก็ความแบบคุมมันอย่างเงี้ย แบบระดับแบบเกือบเกือบเท่ากันเลยอ่ะ คือเจ้านางคือดีมาก มาหามาสิไปหา แม่ก็อยากเจอต้นน้ำมากๆบินไปเกาหลีบ่ เจ้านาง C21 กับเจ้านางเบอร์03ค่ะแม่ กับเจ้านางเบอร์03ค่ะแม่21มันจะขาวมากๆเอาไว้แต่งตอนลำเรื่อง นี่คือลงรองพื้นบางๆบางๆเลย แต่ใช่มันไม่แน่นเท่าบูเต้แต่คือ หนูใช้อันนี้แล้วมันอยู่หน้ามากเลยนะ แล้วไม่ต้องลงรองพื้นหนาเลย อันนี้คือใช้เบอร์เข้มเบอร์เข้มคือเบอร์03เลยคือ เอามาลง ช่วงคอนเสิร์ต C21 ก็จะเอามาลงไฮไลท์ใต้ตา แต่ถ้าอยากได้เบาจริงๆก็ใช้แป้ง ปัดแป้งปัด แต่นี่คือ อยากได้ตึบไปก่อนเพราะว่า คอนเสิร์ตอะเนาะเราเต้นแล้วเหงื่อเราออกแต่แพงกว่าเยอะอยู่นะใช่ตลับนึงก็ประมาณ300 300กว่าบาท300เกือบ400เลย บ่สน บูเต้เอาไว้ใช้ตอนมีตังค์ ไม่มันคือผมพยายามหาแป้งที่มันแบบ ที่มันบางโดยที่มันไม่ต้องมาหนาแบบบูเต้ขนาดที่ต้องมาอุดตันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าผมเป็นสิวอุดตันเยอะ ก็เลยลองเปลี่ยนแป้งไปเรื่อยๆให้มันหาแป้งที่มันแบบไม่อุดตันมากอะไรแบบนี้ เห็นไหม ก็จะเป็น feel แบบ คนอะไรหน้าขาวแท้เสียงพี่เตอร์มาเลย หน้าผ่องมาก พี่ก๊อตเหรอ <laughs> โอ้แล้วช่างแต่งหน้ามาดูหนูแต่งหน้าแล้วหนูก็แต่งไปไม่เป็นเลยแบบนี้ เมื่อไหร่พี่จะได้ให้พี่ก๊อตจับหน้า จับเบิ่งก่อน ชอบลายเส้นการแต่งหน้าลำพี่ก๊อตมาก เป็นลายเส้นที่แบบ สวย พี่ก๊อตปีนี้หนูหน้าเต็มขึ้นแล้วนะ พี่ก๊อตลองมาแต่งหน้าหนูเร็ว แอร์คือตัด